เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธารา
แล้วถ่ายรูปสวยอะเนาะ ฉันก็ว่าแกไปถ่ายทุ่งดอกที่ไหนดอกผักกาด
สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้นะคะพีชอยู่ที่บ้านตีนดอยนะคะ หรือว่าบ้านผาบ่องนั่นเองนะคะ เลยผาบ่องมานิดนึง พอดีว่ามาหาเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เป็นสาวกะเหรี่ยงขาวนะคะสวยไหมคะ ก็พีชกับเพื่อนนะคะ ก็คบกันมาประมาณ 7 ปีแล้ว วันนี้นะคะ ครบรอบ 7 ปีนะคะ ก็เลยว่าจะมากินวันกินอะไรนิดๆหน่อยๆเลี้ยงฉลองกันนะคะ ในสวนของเพื่อน ในนาของเพื่อนคือสวยมากพีชมาประมาณครั้งสองครั้งนะคะ คือสวยมาก เห็นเพื่อนลงใน Facebook ก็สวยมากนะคะ ก็คือ เราสองคนนะคะ ต่างมีหน้าที่การงานต่างกันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาหานะคะเพราะว่าความคิดถึง <laughs> จริงๆถ้าเราก็น่าเจอกันข้างนอกได้ แต่ว่าน่าเจอตรงนี้บรรยากาศสวยกว่าที่บ้านของเพื่อนติดกับบ้านของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพีชไปหาเพื่อนก่อนนะคะ เป็นสาวกะเหรี่ยงขาวสวยมาก ไปค่ะ นี่สาวสวยมาแล้ว
ใครอะไป
นะคะ เพื่อนก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปในสวนของเพื่อนกันนะคะ เนี่ยสวยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เก็บผักอะไรมาคะป้า
เห็นเป็นผักกาด
ผักกาดอ๋อปลูกเองเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อปลูกตรงไหนคะเนี่ย
ที่นี่น้ำพี่ไอ
อ๋อที่นี่ นี่ไงคะน้ำร่องที่พีทบอกนะคะ ก็คือไหลผ่านบ้านของเพื่อนบ้านของเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไงคะนาของเพื่อนโอ้สวยอะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ อันนี้เพื่อนน่าจะปลูกกระเทียมนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปดูสวนนะคะ ว่าปลูกอะไรบ้าง
อย่าดังก็วันนี้
<laughs> เพื่อนบอกเพื่อนจะดังแล้ว โอ้สวนพี่มันไปไหนเหรอ โอ้นี่ค่ะ สวนของเพื่อนนะคะ อันนี้ปลูกอะไรปลูกข้าว
ใช่
สวยมากปลูกข้าวอันนี้งา งาขาวนะคะ ฮะ อะไรนะ สวยอ่ะ
ผักกาด
สวยมาก แล้วถ่ายรูปสวยอ่ะเนาะ ฉันก็ว่าแกไปถ่ายทุ่งดอกที่ไหนดอกผักกาด อ๋อนี่ข้าวโพดเหรอ มันเป็นเกษตรแบบอะไรนะ เกษตรผสมผสานค่ะ เกษตรผสมผสานจริงก็ตรงนี้เป็น ข้างล่างเป็นข้าว ข้างบนเป็นนางาขาว ข้างๆเป็นผักกาด ข้างบนเป็นข้าวโพด ดีอ่ะ
นี่มียอดฟักทองด้วย เออเนี่ยถ้าแกมาเช้าเราไปนั่งริมน้ำมันเจอน้ำ
ข้างล่างมีน้ำอยู่ตรงนี้ ต้องมาบ่อยๆแล้วที่มาหาเจอทำยังไงนะ
หา ต้มน้ำแล้วก็หาปลาแก
เขาแน่
หาผักเก็บผักกูดเนี่ย
นี่เพื่อนบอกว่าต้องไปข้างล่างนะคะไปเก็บผักกูดหาปลาอ๋อข้างล่างนี่เหรอแก
ใช่
อืม ดีอะ วิวโคตรดีเลยเนาะ
รีวิวมันสวย
ใช่วิวสวย สวยเหมือนเจ้าของสวน
อืออือ
จริงอ่ะ นี่ไงยอดอะไรนะยอดฟักทองใช่ไหม น่าดูดี
เก็บผักไปกินนะเจ๊
เก็บไปกินแกงอะไรเดีย แกงผักกาดยอดสวยไหมคะ
เก็บไปให้พ่อไป
เอ้ย น่ารัก เพื่อนน่ารักนะ
เนี่ยผักชีไปบอ
ฮะ ได้แล้วแต่ ไปดูเพื่อนเก็บผักกันนะคะ
ขับรถนี่สะใจเจ้านี่
เออใช่เออเราต้องตำน้ำพริกสามรสกับหมูย่างไงไหนต้นใหญ่ไหม
ใช่ ใหญ่มาก
โอ้ อันนี้ปลูกไม่ใช้ยาใช่ไหม
อืม ใช่ปลูกธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
<laughs> แก เล่นมุกอะไรคะ อันนี้
มุกเสี่ยวเสี่ยว
ก็เป็นผักกาดหมดเลยเนาะเนี่ย
ใช่
ผักกาดรอบ
ถ่ายดอกมัน
ๆแต่ฉันว่านาแกสวยมากจริงๆนะฉันชอบนาแกมากเลย
ใช่ไหมฉันชอบถ่ายตอนปลูกข้าวเจ๊
เออนั่นแหละตอนปลูกข้าวเอ๊ะเขาปลูกเดือนไหนกันอะ
ปลูกอันนี้ปลูกสองรอบ
อ๋อเหรอ
ถ้าเขาไม่มีน้ำอ่ะเขาจะปลูกรอบเดียว
อะไรนะ
ถ้าไม่มีน้ำอ่ะเขาจะปลูกรอบเดียว
อืม ถ้าไม่มีน้ำ เออมันเหมือนแบบสวนทุ่งดอกอะแก
อันนี้ก็งามอ่ะ
เนี่ยเป็นทุ่งผักกาดนะคะ สวยมาก ชอบมากเลยค่ะทุ่งผักกาด ดอกสวย
มืออาชีพ
ตรงเพื่อนก็เลี้ยงหมูด้วยนะคะที่ข้างบ้าน ไปดูหมู แกเลี้ยงกี่ตัวน่ะ
หมูเหรอหมูตัวเดียวเอาไว้เลี้ยงแต่งงาน
อ๋อเลี้ยงแต่งงาน เขาจะแต่งงานเนาะ อ๋อพี่ชายจะแต่งงาน ตัวใหญ่เลย เหมือนอันหมูของแม่หลวงอาแม่เลยค่ะ ใหญ่มากอุ้ยลูก ไม่มีอะไรลูกกิน หนูกินอะไรตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่มาก คือแบบว่าอุดมสมบูรณ์มากที่สวนเพื่อน อะไรลูกไม่มีอะไรกิน ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนเป็นเล้าไก่นะคะ ต้นกล้วยก็ใหญ่ ความใฝ่ฝันอยากจะมีสวนแบบนี้บ้างจังเลย เนี่ยอยู่แบบเกษตรพอเพียงนี่คือมีความสุขนะคะ อันนี้เล้าไก่ค่ะนี่เล้าไก่ มีไก่เยอะมาก ก็จะเป็น เหมือนไก่พันธุ์เลยอะแก เหมือนไก่พันธุ์เลย ตัวใหญ่มาก มีหลายตัวเลยอันนี้ไก่ชนน่าจะเป็นไก่ชน ค่ะนี่ก็มีคอกหมูใกล้ๆบ้านเพื่อนอีกคอกนึงนะคะ เนี่ยมันเป็นน้ำร่องที่พีทบอกนะคะคือหน้าร้อนอ่ะมาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลย เราก็จะเล่นน้ำกันใกล้ๆบ้านเพื่อน นี่คอกหมู มีคอกหมูคอกนึง อุ้ยสะดุ้ง <laughs> พี่ตกใจหมดเลย โอ้ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มากเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีร่องน้ำติดกับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงไก่กี่ตัวคะแม่
นี่แค่นี้แหละ
อ๋อ
มันไม่พอนะ นี่สามตัวสี่ตัว
สามตัวไก่นี่ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าไงคะแม่
ชอ
ชอ
เออ
ชอ ภาษาหนูเรียกว่าชะ
ชะอ๋อ
<laughs> กะเหรี่ยงแดงค่ะ
อ๋อเก็บตีกะเหลี่ยแดงเนี่ย
เป็นกะเหรี่ยงแดงค่ะ
อ๋อ
ชะ
ค่ะ
อันนี้เชาะนะแม่เนาะ
หมู
ฮะ
หมู
หมูนี่แทะ
แทะ
ภาษาแม่เรียกว่าอะไรคะ
ทอด
เทาะอ๋อเทาะกับแทะ
ทอด <laughs> ทอดแทะ ทอดแทะ
<laughs> เทาะแทะ <laughs> โอ้เลี้ยงหลายตัวเลย อันนี้ก็เป็นผักชีอีกที่หนึ่งนะคะโอ้เพื่อนปลูกผักชีเยอะมาก โอ้ไปถึงนู่นเลย เป็นสวนเกษตรผสมผสานจริงๆ สวยมากเลยกว้างไปถึงนู่นเลย แต่ว่าอันร็อกนี้มันจะไม่ค่อยโตเหมือนร็อกนู้นนะคะ ตอนนี้พีทก็ สั่งไมค์มาอยู่นะคะพอดีว่ามันไม่มีไมค์นะต้องตะโกนเสียงดังๆค่ะ <coughs> มีไมค์ โอ้ในดงผักชีนี่มีผักกาดด้วย ใช่ไหมแกผักกาดใช่ไหม เออมีผักกาดด้วย นี่ไงผักกาดตักแห้ง
ไม่อยากกินผักกาดนะ
ไม่อยากกินผักกาดอยากกินเอาผักกาดส้มเหรอคะแม่
อ๋อผักกาดโซ่ก็ อันนี้จะให้ผักกาดโซ่ผักกาด
อ๋อมาตัดให้เป็นแบบนี้
ผักกาดแห้ง
ตัดให้ ก็จะมาไขข้อข้องใจด้วยนะคะว่าพี่ทำงานอะไรนะคะตอนนี้พี่ก็ฝึกงานอยู่เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะที่ต้นว่านเคเบิลทีวีก็ พี่จบเรียนจบปริญญาตรีปีนี้นะคะก็กำลังจะไปถ่ายชุดครุยในเร็วๆนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะพี่ถามว่าพีชอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้อายุ25ค่ะตอนนี้24อยู่นะคะก็จะ25เดือนกันยายนค่ะ คนบอกว่าหน้าเหมือนไม่ถึง20เลย หน้าเด็กใช่ไหมคะ25แล้วค่ะ25แล้วนะคะ ก็เรียนจบปีนี้แล้วก็คงจะ พี่ก็คงว่าจะทำงานแต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าจะทำงานอะไรก็ขอ เต็มที่กับ YouTube ไปก่อนนะคะตอนนี้ก็ขอทำให้เต็มที่ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆนะคะก็ขอบคุณที่ทำให้พีชรู้สึกว่า ทำ YouTube แล้วมันมีความสุขเพราะพี่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะทำให้รู้สึกว่าเปิดโอกาสให้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ไปช่วยเพื่อนย่างหมูดีกว่า เนี่ยเพื่อนรู้จักพี่แน่ด้วยนะคะ <laughs> เพื่อนบอกว่าติดตามอยู่ค่ะพี่แน่ จุดไฟน่าจะติดแล้วล่ะน่าจะติดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะย่างหมูกินกันบรรยากาศดีมากนะคะ ออกจะหนาวนิดหน่อย เพื่อนกำลังไปเอาแก้วมาเดี๋ยวเราจะ กินน้ำกินหมูกันนะคะ ฉลองครบรอบ7 เดือนเอ้ย 7 ปี <laughs> 7 เดือนเลย7 ปีค่ะ เดี๋ยวก็รอให้ถ่านมัน อะไรเนี่ยถ่านมันร้อนหรือเปล่า แล้วพี่บอกว่าพีทอะพูดภาษาไทยชัดมากเป็นกะเหรี่ยงทำไมพูดภาษาไทยชัดก็คือ พีทเป็นกะเหรี่ยงจริงๆนะคะกะเหรี่ยงแดงผสมไทยใหญ่นะคะก็ มาอยู่ในเมืองตั้งแต่เด็กนะคะก็มาอยู่กับพ่อ ก็เมื่อก่อนก็อยู่บนดอยกับยายนะคะคืออยู่บนดอยไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะคะยายบังคับตลอดเลยค่ะบังคับทำกับข้าวนะคะบังคับ อาบน้ำบังคับทุกอย่างแต่ว่าก็ต้องอยู่นะคะเพราะว่า <laughs> พี่ไม่มีแม่นะคะก็ต้องอยู่กับยายก็ยายก็เปรียบเสมือนแม่ที่พี่เคยบอกไว้นะคะ ก็พอมาเรียนในเมืองก็ไม่เคยทิ้งยายก็ไปอยู่กับยายนะคะก็ได้ดิบได้ดีทุกวันนี้เพราะยาย ถ้าไม่มียายก็คงทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ เนี่ยยายบังคับให้ขัดผิวด้วยนะคะตอนเด็กๆพี่บอกว่าผิวดี บังคับให้ขัดผิวนะคะ ขาวใสแบบธรรมชาติไม่ต้องพึ่งกูต้านะคะ <laughs> สวยแบบชาวดอยค่ะ ไฟติดแล้วนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนี่เพื่อนมาแล้วนะคะ
โอ้ยังไม่ละลายเลย
เอาเหรอหมูยังแข็งอ่ะ แหมเอาแก้วมาแล้วเอากระเทียมล่ะกระเทียมล่ะ เดี๋ยวจะได้ผอมไงเดินหลายรอบ
ปวดหัวจะตายแล้ว
แค่นี้ก็ปวดหัวจะตายแหม
หอมอีกนี่ไม่ต้องพูดละ
คนจีบเยอะใช่ไหม
คนมันสวย
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนกำลังไปเก็บพริกให้พีชอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าได้ถึงไหนแล้ว ไปเก็บตรงนู้นนะคะเก็บสวนนู้นนะคะ แต่คือบรรยากาศได้มากๆบรรยากาศดีมากๆนะคะ โอ้ชอบอะไรแบบนี้จัง อยู่กับสาวดอยก็จะมีความสุขอยู่กับพืชผักผลไม้นะคะ สวย โอ้เพื่อนไปถึงข้างล่างนู่นแล้วนะคะพีชนึกว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้เอง ได้ไหมแก ได้ไหมพริก ไม่รู้ว่าไปเก็บถึงไหนนะคะ ได้ไหม มาแล้วมาแล้วค่ะ ได้ไหม ได้ไหมพริก โอเคได้พริกนะคะ ไปตำน้ำจิ้มกัน
เผ็ดกว่าพี่ก็ฉันนี่แหละ
โอเคไหนเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวดูซิ เนี่ย
แซ่บกว่าพี่ก็หนูเนี่ยแหละค่ะ
เอาจริงเหรอคะ โอเคค่ะตำพริกกันต่อ ตำน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มสามรสแกตำหรือฉันตำ
เดี๋ยวตามไม่ได้
โอเค
เอาตามดูนี่นะใส่แล้วพอละเดี๋ยวไม่อร่อยใส่เยอะ
ใส่แล้วเรียบร้อย เสียงโคกดังสนั่นหวั่นไหว
ไม่
ดังไปทั่วสวน
ใส่
แกใส่รากผักชีด้วยใช่ไหม
ใช่ไหม ใส่ละ
อันนี้เราจะตำน้ำจิ้มสามรสกันนะคะกินกับหมูย่าง เอ้ไฟได้แล้วแกเดี๋ยวเราต้องย่างหมู
เออลืมแกยังไม่ได้หมักหมึกอะไรทุกอย่าง
ใช่หมักไว้ก่อน มันต้องใส่รากผักชีทีหลังเหรอ ไม่ใช่ใส่ผักชีทีหลังเหรอนี่เอารากมันแกจะหมักหมูแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนจะทำการหมักหมูนะคะ รู้สึกยังไงบ้างครบรอบกันมา7 ปีแล้ว
รู้สึก ตอนแรกจำไม่ได้นะงง
เอาเหรอเพื่อนจำไม่ได้น่าน้อยใจไหมคะ น้อยใจนะเนี่ย
ก็แกส่งมาใช่ไหมส่งอะไรมาวะโอ้โหลูกสมัยอ้อ
ฉันส่งแต่เช้าแล้ว <laughs> รูปเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะนี่คือรูปสมัยที่พี่กับเพื่อนรู้จักกันใหม่ๆเนาะ
สมัยเป็นผู้สาวขาเลาะ
ใช่แล้วก็เมื่อก่อนนี่คือน้อยใจกันบ่อยมากค่ะใช่หมักหมู หมูแข็งมากเลยอ่ะ
อืม
เอ๊ะเราจะได้กินหมูย่างกี่โมงคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เดี๋ยวก็ได้กินใช่ไหมคะ แต่คือบรรยากาศมันได้เนาะแกเนาะ
อืม
ไม่ต้องเปิดเพลงอ่ะได้ยินเสียงหมูร้อง <laughs> หมู
หมูกับไก่
หมูกับไก่ ก็คือกินแบบบ้านๆจริงๆไงบรรยากาศแบบบ้านๆจริง
เออย่างทั้งอันเนี่ยบอ
ๆย่างอย่างนี้เลยเหรอ
รอเล่น
มันได้ไหม
ได้
โอเค แหมสาวกะเหรี่ยงขาวแรงดีนะเนี่ย
แน่นอนถึกตั้งแต่เป็น
ถึกได้บึกบืน
อย่างอื่นไม่ต้องพูด
<laughs> อย่างอื่นคืออะไรคะ โอ้
เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะได้กินวะเนี่ย
แกไม่เจอฉันมาหลายเดือนฉันยังเรียบร้อยเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เออ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความเรียบร้อยเนี่ยมายังใส่ผ้าถุง
จำเป็นหรือเปล่า
<laughs> ต้องทำงานไงวันศุกร์อะใส่ชุดไทย ใส่ชุดไทยใหญ่ค่ะ สวย แกเหมือนหมูกระทะเลยอะ
อ้าวเหรอ
ย่างหมูบรรยากาศโคตรดีเลย มันแข็งอยู่ไหม
แข็งอยู่ ไฟมันแรงไปหรือเปล่าวะ
ได้อยู่เดี๋ยวมันก็สุกจะได้สุกเร็วๆ
พอละ เต็มอะ
เดี๋ยวรอหมูย่างสุกนะคะ แกหมักใส่อะไรบ้างเนี่ย ซอส
ซอส
อ๋อแล้วจำได้ผักชีใส่ด้วยเหรอ
มันจะได้หอมๆไงแก
เนี่ยหอมไปถึงในจอเลยนะคะ ต้องลองมาดูค่ะมันน่าหอมขนาดไหน
เดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อนถ้วยน้ำจิ้ม
เสียงย่างนะคะ จะอร่อยที่สุดถ้าเราได้กินกับเพื่อนรักของเราแล้วก็จะอร่อยที่สุดถ้าเราได้กินในบรรยากาศที่ดีๆนะคะ ที่เราเป็นคนที่ชอบสวนผักมากเป็นอะไรไม่รู้ชอบสวนผักมาก เดี๋ยวรอหมูสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกินแล้วก็คุยกันตามภาษาเพื่อนสาวนะคะ คุ้มแล้วอะค่ะที่ได้มาสวนเพื่อน คือเพื่อนถ่ายลง Facebook นะคะพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะสวยมากขนาดนี้มาเห็นสวย ตอนนี้ก็รอหมูสุกก่อนนะคะ ไม่สุกยัง เธอไปเอาอะไรมาอ๋อไปเอาไฟมาต่อเหรอ มันแข็งเนาะ ชิ้นนี้ก็ยัง กลัวมันจะ ปิ้นลงมา โอ้หอมมาก โอ้ยหมูสุกแล้วนะคะ โอ้หอมมาก มืดแล้วนะคะตอนนี้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วโอ้
กดได้ยังพอมั้ยเนี่ย
พอยัง โอ้ <laughs> ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะคะแต่ว่าสุกเพียงเล็กน้อยก็ยังมีในเตาอยู่ยังไม่สุก รู้สึกยังไงบ้างกับ ครบรอบ7 ปีของเรา
รู้สึกมีความสุข
จริงเหรอ
คิดถึงอ่ะไม่ได้เจอกันนานนานกว่าจะได้เจอกันเดี๋ยวละที
นั่นแหละ เนาะ ด้วยหน้าที่การงานนะคะ เดี๋ยวจะลองให้อุ้มชิมอุ้มลองชิมสิ
อ้าวแกชิมดิ
ชิมก่อนเหรอ
เออ
อร่อย
ได้ไหม
เป็นไง มีความสุขนะคะกินท่ามกลางบรรยากาศสวนของเพื่อน บรรยากาศดีมาก
อย่างได้
อย่างได้ โอเคค่ะวันนี้พี่ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel เป็นนานๆนะคะขอบคุณนะคะที่รักกันแล้วก็วันนี้พี่รู้สึกว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งที่ได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนสนิทนะคะ โอ้7 ปีนานเนาะแก
นานมาก
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียน
ปวชเปล่า
ปวชใช่ ก็ยังไงก็ยังคิดถึงเพื่อนคนนี้เสมออยากจะบอกออกคลิปไปแหละ <laughs> เหมือนบอกรักยังไงก็ไม่รู้
เขินอะ
เหมือนจะบอกรักไงก็ไม่รู้โอเคค่ะ
รักรักรักเหมือนเดิมคิดถึงเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิมใช่ จะมาหาบ่อยๆโอเคค่ะพี่ก็จะล่ำลาบรรยากาศคลิปไปด้วยกันกินหมูย่างนะคะอร่อยๆกับการครบรอบ7
จ้า
ปีของเราเนาะ
ใช่
กินกิน อร่อยมากพอแล้วค่ะ อร่อยค่ะ
บาย
วิว สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมือง